สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับด้วยครับ
สวัสดีครับ
iCook ครับ
I cook
เย่เราหายไปนาน
เดือนกว่า
เดือนกว่า
เรียกอะไรอะ
เรียกอะไรครับ
ยุ่ง
ยุ่ง
ใช่ยุ่งมาก
ยุ่งหายไปเดือนหนึ่งเนี่ยสังเกตอะไรไหมจอของคุณไม่ได้เสียแต่อย่างใดนะครับคือผมไม่ได้ผอมลงนะคือจัดเนี่ยอ้วนขึ้น
แฟนผมชอบขุนอวน
จัดมีแฟนแล้วสาวๆที่เป็นแฟนคลับจัดก็เสียใจด้วยครับก็คุณก็อกหักแล้วสำหรับผมก็ยังว่างอยู่ เมนูนี้น่าสนรูปเขานี่ดู ไว้มาปีกว่าแล้วนะจัดผมเนี่ยได้เท่านี้
สงสาร
นี่ของเต็มเลยครับดูครับโอ้โหสีสันนี่มีนู่นนี่นั่นนี่เรามีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
Bell pepper.
เราเอามาเราจะทำอะไรครับ
Stuffed bell pepper.
อีกครั้งครับ
Stuff.
สตัฟ
Stuff ใช่ตุ๊กตาข้างในมีอะไรนะ cotton อะไรนะ stuffed
อ๋อสตัฟนี่คือยัด
ใช่ stuff S T U F F E D stuffed.
อ๋อ ชื่อเมนูเราทั้งหมดเนี่ยสะกดยังไง
Bellpeppr Style Italina Bell pepper Italian style.
นะ bell pepper เอา S ไว้ในใจแล้วสะกดขึ้นมา
<laughs>
ช่างมันเถอะเรามาดูกันดีกว่าว่าส่วนประกอบของมันที่จะมาใช้เนี่ยวันนี้มีอะไรบ้างอันนี้คือ
Bell pepper
bell pepper
มีคนเรียกsweet pepper America bell pepper ดิ้ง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 
อ๋อระฆังพริกระฆังนั่นเอง
ใช่
เราเอามาทำเนี่ยเราจะต้องมาคว้านเอาไส้มันออกให้เป็นอย่างนี้หมู
หมูสับ
สับอันนี้คือโหระพา
Fresh basil.
ออเนียนครับ
Onion.
หอมใหญ่ครับต้นหอม
Green onion.
กระเทียม
Garlic.
เขือเทศกระป๋องเขาจะปอกเปลือกแล้วฝรั่งเรียกว่า
Whole tomato ทำเองก็ได้ไปซื้อมะเขือเทศที่ตลาดแล้วก็เอาอะไรนะ ผิวออกเอง
เอาผิว
ใช่
ก็คือถ้าไม่ซื้อเป็นกระป๋องอย่างนี้นะครับก็ซื้อเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆเป็นลูกแล้วก็มาปอกเองถ้าอยากจะปอกเองอะนะถ้าว่างอะเนาะข้าวสวยครับ
ครับ 10 บาท
10 บาท black pepper
พริกไทยดำ
โซ่อันนี้น้ำมันครับน้ำมันพืชเริ่มจากนี่ดีกว่าจ้าบอกจะคว้านโชว์
ตัดแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาออกก็ตัดข้างในนิดหน่อย
ปึ๊บ เอาไส้มันออก
เอาออก ตัดหัว อ๋อนี่ไง
โอเคได้แล้ว
โอเค
เริ่มแรกครับเราจะเริ่มจากการ ทำไส้เริ่มโอ้ น้ำมัน
หมู
หมู
ครึ่งกิโล
ครับหมูครึ่งกิโลหมูเนี่ยเราจะต้องผัดให้มันสุกเลยไหมครับจัด
สุกสุก
สุกเลย
ใช่
โอเค
ใส่พริกไทยดำ
ใส่
เกลือ
เกลือเบา
ไม่เยอะเพราะว่าอันนี้เป็นหมูเข้มอยู่แล้วโอเค
โอเค
ตอนนี้สุกประมาณครึ่งแล้ว
อ่ะ
หอมใหญ่ประมาณครึ่งเพราะว่าทำซอสด้วยจะใส่ซอสด้วย
ออน
garlic กระเทียมประมาณครึ่ง green onion
Green onion ครับ
ใช่ นิดหน่อย
คุณผู้ชมครับสำหรับผมนะครับผมว่าไอ้นี่ที่มันอยู่ตอนนี้หน้าตามันดีมากเลยผมขอลองชิมไอ้นี่เปล่าๆดูก่อน อร่อยมากอร่อยจริง
ใส่ข้าว
ผัดลงไปเลย
rice ใช่ สุกแล้ว
สุกแล้วป่ะครับจัด
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวสุกอีก
นี่คือสุกแล้วจัดบอกนี่สุกแล้ว
ใช่ พอแล้ว
หลังจากที่เราก็ผัดข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาข้าวที่เราผัดเสร็จแล้วกับทุกสิ่งอย่างมาวางไว้ตรงนี้ครับหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มในกระบวนการต่อไป
ครับ Stuff
ยัดนั่นเอง stuff เริ่มจากเอาข้าวตักใส่ปากอ๋อไม่ใช่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการstuff นะครับผมอย่างละเท่าไหร่ครับจัด
เป็นช้อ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 นทำ
อ๋อโอเค
เรื่อย
อัดให้แน่นเลยใช่ไหมครับจัดครับผม
ๆแบบนี้
แบบนี้
ใส่เกินใช่ไหมใส่หัวไม่ได้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไม่ต้อง perfect ก็ได้
อ๋อไม่ต้อง perfect
เห็นไหมเต็ม pumpkin
เนาะ
ตอนฮาโลวีนใช่ไหม
อ๋อฮาโลวีนนะ
เห็นไหมเคยเห็น pumpkin ทำตัดนอกหน้า ใช่ฮาโลวีน ใช่แล้วก็ใช่
ฟักทอง ฟักทอง
มันไม่สุภาพอีกแล้วฟักทองถ้าเกิดไปอเมริกาไปพูดฟักทองโอ้
ฟักทองแบบ What is it Go fuck
อันนี้เสร็จแล้ว
ครับ
ทำซอส
เรียบร้อยไฟมาน้ำมันใส่เยอะแค่ไหนครับ
นิดหน่อยหนึ่งช้อน
นี่ 1ช้อน
พอแล้ว
พอแล้ว
ใส่กระเทียม
กระเทียมโอ้หอมเนี่ย
หอม onion
ออนยอน
หมดเลย
หมดเลย หอมจริงๆต้นหอมครับต้นหอม
Green onion ใส่หมด
ใส่หมด
จะทำซอสสปาเกตตี้ข้างในไม่มีเนื้อไม่มีหมูไม่มีไก่
ครับผม
ไม่มีอะไรเป็นซอสอาหารเจ
โอ
เพราะว่าในมีหมูแล้วใช่ไหม
้
tomato
โทเมโต้เอาแต่น้ำอย่างเดียวก่อน
น้ำ ไม่น้ำออกแล้วก็อันนี้ใส่มือล้างมือก่อนแล้วก็
บีบเลย
บีบเลย
ขอเล่นบ้างไง อ่ะหลังที่ผมได้ลองบีบแล้วนะผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนุกเว้ยผมเห็นจัดเขาบีบปืดปืดปืดเนี่ยพอเราบีบบ้างอ่ะจัดเขามือเขาใหญ่กว่าผมไงเขาบีบก็ไม่ดีเราก็บีบว่าโอ้ เห็นไหม basil ครับ basil นี่ก็คือโหระพานั่นเอง
ใส่หมด
ใส่หมดเลยถ้าเห็นแต่ภาพนี้ครับนึกว่าอะไรรู้ไหมนึกว่าแกงเผ็ดเป็ดย่าง
Salt
เบา
นิดหน่อย
นิดหน่อย
พริกไทยดำ
พริกไทยดำ
ลืมน้ำตาล sugar
ลืมไปว่าต้องใส่ชูก้าเยอะไหม
ไม่เยอะเพราะว่ามะเขือเทศใช่ไหมมี
ขอ
acid เยอะ
จัด
น้ำตาลช่วยเอา เรียกอะไรนะ acid ภาษาไทยไม่รู้
มีความเป็นกรด
ใช่ น้ำตาลช่วยเอาbalance ใช่ครับ
เพื่อให้มันพอดีสมดุล
ใช่
ผมแปลให้ได้เถอะ
โอเค อันนี้พอแล้ว
เราจะเอานี่เลยที่เราย้ายเนี่ยใส่ลงไปในนี้เลย
ใช่
จับอย่างนี้ป้าบค่อยๆหยอดลงไป ปืด
ให้สุกประมาณ 20 นาที bell pepper
มาฮะ
นิ่ม
อ๋อ
ตอนนี้แข็งอยู่นิดหน่อย ชอบกินเหนียว ชอบกินแข็งใช่ไหม 10 นาทีพอ
ครับ อ๋อ
ชอบกินนิ่ม
อือ
ที่ร้านอาหารประมาณ 20 นาที
โอเคครับตอนนี้เราก็ปิดแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้เวลารอประมาณ20 นาทีตอนนี้เราก็ขออนุญาตไปกินเบียร์กินเหล้าอะไรก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาใหม่
20 นาที อ๋อ
เอาละครับตอนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ15นาทีนะครับจัด
ใช่
15นาทีเราก็เริ่มเห็นว่าแล้วว่ามันสุกแล้วครับปิดไฟครับ
สุกแล้ว เอ็กเอาสีอะไร
สีอะไรก็ได้ ว้าว ว้าว
เปลี่ยนอันเปลี่ยนอันเปลี่ยนอันเลยก็ได้
กลิ่นคล้ายๆแกงป่าบ้านเราเลยมันคงได้รับอิทธิพลจากไอ้หัวละพาเนี่ยแหละ
ครับ
และนี่ก็คือหน้าตาของที่มีชื่อว่าอะไรนะครับจัด
Stuffed bell peppers.
Stuffed bell pepper ทำเลยจัดพูดแล้วเยี่ยมครับ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าครับชิมเลย
ชิมข้างในก่อน
ชิมข้างในก่อนมาเอานี่ออกมา
ข้างในมีน้ำมะเขือ อร่อย อืม
กลิ่นของไอ้หัวละพาเนี่ยมันชัดเจนมาก
อืม
รสชาติของพริกหยวกที่มันต้มแล้วจนเนื้อมันนิ่มได้ที่กำลังดีเนี่ยมันหวานแล้วมันมีความกรอบหน่อยๆอยู่ความสดของผักที่เราใช้อะมันอร่อยมากอันนี้เป็นอาหารของประเทศอะไรครับจาครับจริงๆ
ครับ อิตาลีแล้วก็มีที่เม็กซิโกด้วย ฝรั่งเรียกhealthy eating เพราะว่าไม่มีไขมันไม่ให้อ้วน
ไม่ให้อ้วน
กินมะเขือเทศดีมาก
ตามร้านอาหารนะครับจาครับราคา
280 บาท 300
หนึ่งจานนี่คือ1ลูก
ใช่
อันนี้นะเราใช้เงินกันไปกินสำหรับ5คนไม่เกิน 300 บาท
ไม่ถึง ไม่ถึงหมดนี้260 บาท
ใช่ไม่รวมค่าเบียร์ที่ไปซื้อกันมาอีกคนละ 2-3 กระป๋องมันไม่รวม
<laughs> เบียร์แพงกว่า
เบียร์แพงกว่าอร่อยครับอร่อยเมนูนี้ครับผมกับจัด confirm ว่ามัน
อ๋อ
เยี่ยมครับ จัดทำหน้าไป
อ๋อ
แล้ว